พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 สิงหาคม 2021 บทอ่านจากหนังสือโยชูวา ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่โยชูวาว่า วันนี้เราจะทำให้ท่านยิ่งใหญ่ ในสายตาของชาวอิสราเอลทุกคน เพื่อเขาจะรู้ว่าเราจะอยู่กับท่าน เหมือนที่เราเคยอยู่กับโมเสส แล้วโยชูวากล่าวกับชาวอิสราเอลว่า จงเข้ามาใกล้ๆ และฟังพระวาจาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน โยชูวากล่าวอีกว่า ท่านทั้งหลายจะรู้ว่า พระเจ้าผู้ทรงชีวิตสถิตในหมู่ท่าน ดูเถิด หีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินทั้งหมดกำลังจะเคลื่อนนำหน้าท่าน ลงไปในแม่น้ำจอร์แดน ทันทีที่สมณะผู้แบกหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของแผ่นดินทั้งหมด ก้าวเหยียบลงในแม่น้ำจอร์แดน น้ำในแม่น้ำจอร์แดนจะแยกออก น้ำที่ไหลลงมาจากตอนบนจะหยุดไหล เหมือนกับเป็นมวลน้ำเดียวกัน ดังนั้นเมื่อประชากรรื้อค่ายเพื่อข้ามแม่น้ำจอร์แดน บรรดาสมณะที่แบกหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า หยุดยืนบนพื้นดินแห้ง กลางแม่น้ำจอร์แดน ขณะที่ชาวอิสราเอลข้ามแม่น้ำบนพื้นดินแห้ง จนกระทั่งชนทั้งชาติได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนครบทุกคน พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นเปโตรเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ถ้าพี่น้องทำผิดต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องยกโทษให้เขาสักกี่ครั้ง ถึง7ครั้งหรือไม่ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราไม่ได้บอกท่านว่าต้องยกโทษให้7ครั้ง แต่ต้องยกโทษให้7คูณ70ครั้ง อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงประสงค์จะตรวจบัญชีหนี้สินของผู้รับใช้ ขณะที่ทรงเริ่มตรวจบัญชีนั้น มีผู้นำชายผู้หนึ่งเข้ามา ชายผู้นี้เป็นหนี้อยู่ 10,000 ตะลัน เขาไม่มีสิ่งใดจะชำระหนี้ได้ กษัตริย์จึงตรัสสั่งให้ขายทั้งตัวเขา บุตร ภรรยา และทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อใช้หนี้ ผู้รับใช้กราบพระบาททูลอ้อนวอนว่า ขอทรงพระกรุณาผัดหนี้ไว้ก่อนเถิด แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ทั้งหมด กษัตริย์ทรงสงสาร จึงทรงปล่อยเขาไป และทรงยกหนี้ให้ ขณะที่ผู้รับใช้ออกไป ก็พบเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน ซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่100เหรียญ เขาเข้าไปคว้าคอบีบไว้แน่น พูดว่า เจ้าเป็นหนี้ข้าอยู่เท่าไร จงจ่ายให้หมด เพื่อนคนนั้นคุกเข่าลงอ้อนวอนว่า กรุณาผัดหนี้ไว้ก่อนเถิด แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ แต่เขาไม่ยอมฟัง นำลูกหนี้ไปขังไว้ จนกว่าจะชำระหนี้หมด เพื่อนผู้รับใช้อื่นๆ เห็นดังนั้น ต่างสลดใจมาก จึงนำความทั้งหมดไปทูลกษัตริย์ พระองค์จึงทรงเรียกชายผู้นั้นมา ตรัสว่า เจ้าคนสารเลว ข้ายกหนี้สินของเจ้าทั้งหมด เพราะเจ้าขอร้อง เจ้าต้องเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน เหมือนกับที่ข้าได้เมตตาเจ้ามิใช่หรือ กษัตริย์กริ้วมาก ตรัสสั่งให้นำผู้รับใช้นั้นไปทรมาน จนกว่าจะชำระหนี้ทั้งหมด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ จะทรงกระทำต่อท่านทำนองเดียวกัน ถ้าท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจจริง ข้อคิด หนี้10,000 ตะลันกับหนี้100เหรียญนำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย แต่กระนั้นหนี้10,000 ตะลันยังเป็นหนี้ที่สามารถยกให้ได้ เรื่องนี้นอกจากจะแสดงให้เห็นความเมตตายิ่งใหญ่มากของพระเจ้าต่อมนุษย์คนบาปแล้ว ยังบ่งบอกถึงความหนักหนาสาหัสของบาปผิดที่มนุษย์กระทำต่อพระพักตร์พระเจ้า ที่เราควรต้องสำนึกผิดและหลีกเลี่ยงเสมอ เราจึงต้องฝึกจิตที่จะให้อภัยต่อความผิดเล็กๆน้อยๆของเพื่อนมนุษย์ในแต่ละวัน จนเป็นนิสัย จนกลายเป็นฤทธิ์กุศลก็ว่าได้ การให้อภัยเรียกร้องความสุภาพ และต่อสู้กับความจองหองของเรา นักบุญออกัสตินเตือนใจว่า เป็นความจองหองที่เปลี่ยนเทวดาเป็นปีศาจ แต่เป็นความสุภาพที่ทำให้มนุษย์เป็นเหมือนเทวดา ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021